จับคอตีข่าว
6 5 4 3แค่ไว้ก่อนนะแค่ไว้ก่อน
ยังเอานะ อ่ะนะคะอย่างที่บอกเลยว่าตอนนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับสีหนุ่ม very สบายมากเลยคนนี้เขาแบบ
ถูกต้อง
color ยังสีสันแต่วันนี้เขาก็แต่งตัวเข้าธีมกับเราเหมือนกันนะ
ถูก ใช่นะครับผมวันนี้เข้ามาแบบเหมือนกับ
เขามาแบบเรานะ
เป็นแบบว่าลายจุดเหมือนกัน
ถูกต้องเธอจุดตรงไหนฉันมาพร้อมกับน้องมากอ๋อโอเคโอเค
นะฮะนี่ ยัง นี่พยายามหาจุดในตัวมากเลยนะฮะตอนนี้
ดังนั้นนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องหนุ่ม
นะครับผม
The Voice ค่ะ
เฮ้ โอ้โห นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมตลกกันตั้งแต่หัววัน
เดินมาเหมือนสันนิบาตขึ้นเอวนะฮะ โยกมาเลยนะครับผมอ่ะนะฮะต้อนรับเข้าสู่รายการแตกฟองไลฟ์นะครับผม
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีไหมคะน้องหนุ่ม
ครับสบายดีครับ
สบายดี
ครับ
นะคะมา
นะฮะอ่ะ
พูดคุยกับน้องหนุ่มดีกว่าเพราะวัน
ก็
ครับ
นี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอน้องหนุ่มในรายการแตกฟองไลฟ์น้ำมาแตกไม่ได้ค่ะ
ได้ มาแตก
ไม่ได้แล้วมันเรื่องใหญ่มาก
มันเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะฮะเหมือนช่างแต่งหน้าเราเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่โอเล่นะครับม้าแตกเมื่อไหร่นี่ทำงานไม่ได้นะฮะนะครับอ่ะทีนี้มาคุยกับคุณสีหนุ่มกันหน่อยนะครับผมก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยฮะสีหนุ่ม
มา
Color Young ครับ
ครับผม
ทำไมต้องเป็นชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
มันมีที่มาที่ไปยังไง
เพื่อนๆเรียกตั้งแต่มัธยมครับ
ฮะ
สีหนุ่มครับ
สีหนุ่มแต่จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยชื่อหนุ่ม
ชื่อหนุ่มครับ
แต่เพื่อนเติมสีหนุ่มไปให้
ใช่ครับแต่สีผมไม่ใช่แบบสอสลารอเรือสระอีอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมเป็นสี color
สีแบบ color สอเสือสระอีสีแล้วก็
ครับผม
color ยังมาต่อท้ายได้ยังไงสีหนุ่ม color ยัง
Color Young ก็มาจากสีหนุ่มเลยฮะ
อ๋อก็คือตรงตัวเลย
ฮะ
ตัวอะไรฮะ
อ๋อ
ก็คือเป็นคนแบบว่า มีสีสันตลอดเวลาสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนได้ตลอดเวลาหรือว่าแบบเพิ่มสีให้เพื่อนได้ตลอดเวลาหรือว่ายังไงฮะ
เอาจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดถึงนั้นเลย
ครับผมอ๋อไม่ได้คิดถึงนั้นเลย
แปลมาตรงๆเลยฮะ
อ๋อแค่นั้นเลยอ๋อ
ก็สีหนุ่มอะไรอย่างจริงๆหนุ่มเป็นคนร่าเริงสดใสตามสีที่เขาวาดมานี่เห็นไหมสีหนุ่มเขาละอย่างอย่างนี้เลย
ครับ
เราเป็นคนสีสันหรือเปล่าเป็นคนสนุกสนาน
สีสันบ้างครับ
สีสันบ้าง
ครับบ้างครับบางเวลาครับ
บางเวลา
บางเวลาก็สีสันบางเวลาก็ไม่สีสันครับ
นะมันก็เหมือนคนทั่วไปนะเราก็มีสนุกบ้างเศร้าบ้าง
ครับผม ไป ครับผม
แล้วแต่ feel นะครับแล้ววันนี้สีสันหรือไม่สีสันครับวันนี้
แล้วแต่ feel
โอ้ยมาทึบเลยครับผม
วันนี้เรามาธีมด้วยกันเห็นไหมอ่ะ
<laughs> นะฮะ
มาพูดถึงซิงเกิลแรกในชีวิตของหนุ่ม
ครับ
Very สบาย
ครับ
ครับผม
Very สบายพูดถึงอะไรคะ
เอาวิธีสบายพูดถึง ความสบายสบายครับผมพูดถึงตัวผมฮะ
ค่ะ
คนสบายสบายครับ
อือหือ
ยังไงก็ได้เขาให้ทำอะไรก็ทำครับ
อ๋อ
ก็ บอก ผมแล้วก็ เหมือนใน MV ก็ประมาณว่าเป็นคนสบายๆ
ฮะ
แล้วก็นางเอกก็เป็นคนสบายๆ
เออ
เป็นแฟนกันไหม
อ่า
เออในเมื่อคนสบายๆมาอยู่ด้วยกัน
สบาย
ด้วยกัน
ก็มาคบกันไหมล่ะ
ครับ คบกันไหมล่ะ
เออประมาณนั้น
ครับผมประมาณนั้นครับ
นะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงนางเอก
อ่ะ จ้ะ
ครับผม
นะฮะผมนี่ต้องพุ่งเข้าไปตรงนางเอกก่อนเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะพี่รถเมย์
อ่า
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นพี่รถเมย์ครับ
เนื้อเพลงก็แบบ คือเขาคือหมวยอะไรนะหมวยต้องหานางเอกหมวย
อ๋อเธอขาวเธอหมวย
อ่า
ครับผม หานางเอกที่หมวย
ฮะ
อ่า
พี่รถเมย์ก็ติดอันดับในสามครับผมสาวหมวยประเทศไทย
สามหมวยอะ
สาวหมวย
สาวหมวย
สาวหมวยอ๋อสาวหมวย
น้องหนุ่มแบบเป็นคนแบบขอพี่คนนี้ได้ไหมได้ไหมแบบพอเห็นหน้าแล้วแบบจิ้มมาเองเลยหรือเปล่า
เออจิ้มเองอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ตอนแรกไม่ครับ
อ่า
ครับผมก็ เขาหามาให้ครับคนไหนก็ได้ครับได้หมด
อ่า ไม่ไงก็ได้สบายสบาย
สบาย
อ่า
ครับผม
แล้วก็ได้พี่รถเมย์มา
อ่า
ครับ
ตื่นเต้นไหมถ่าย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
กับรถเมย์
โอ้เขินไปครึ่งวัน
โอ้ครึ่งวัน
ใช่ไหมเพราะว่ามีซีนหอมแก้มด้วย
ครับ
ถูกไหมคะหลายเทคเลยเสียนั้นอะ
โอ้หลายเทคเลยฮะ
ครับผมนะฮะ
<laughs>
คือคุณหนุ่มเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหลายเทคก็ได้นะครับแต่ว่าใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
บางทีมันเขินแล้วมันก็ต้องแบบว่าเออหลายทำตัวไม่ถูกนะครับแต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้ม
มันทำตัวไม่ถูกไงฮะทำตัวไม่ถูกครับผม ครับผม
เนี่ยแหละนะฮะ
คุ้มฮะ
<laughs> นี่ไง
คุ้มด้วยแล้ว
นี่ไง
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่ตอนเปิดรายการพูดไปว่าเป็นการเห็นรถเมล์ในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะปกติจะเห็นเล่นเป็นแบบดราม่าร้องไห้เครียดแต่เราเห็นนี่รถเมล์ในมุมสบายๆสนุก
อืม ใช่
สบาย
ไหมตอนวันถ่ายมิวสิกวิดีโอ
สนุกครับสนุกมากครับแล้วก็พี่ทีมงานเขาเป็นกันเองแล้วก็พี่รถเมย์เขาเป็นกันเองครับ
อืม ครับ
แรกๆก็เขินครับ
อืม
ทำตัวไม่ถูก
แล้วเขาทำยังไงให้เราหายเขินมั้งมีคุยเล่นอะไรกันไหม
คุยเล่นครับคุยเล่น
อืม
พี่เขาก็สนุกสนานของเขา
อ่
ครับผม
สบายๆครับ
า
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อ่า
และคุณตีหนุ่มก็เขินของเราเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
<laughs> แล้วน้องเขาน่ารักไง
นะฮะแล้วอย่างพี่รถเมย์นี่เขาได้แบบว่าต้องมีการเข้าฉากร่วมกัน
ครับ
นะครับผมมีการได้แบบว่าพูดคุยกันไหมว่าต้องเล่นยังไง
มีครับมีครับ
ต้องแบบส่งกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็พี่เขาบอกว่าถ้าให้พี่ไปเต้น